นี่จ้ะวันนี้ยายพินพามาเที่ยวที่ศรีเทพ สวนน้องต้อมอ่ะบอนเยอะอยู่นะเนี่ย ขายราคาก็ไม่แรงบอนนอกตู้ด้วย เจ้าของสวน
ได้นะคะ
คิดยังไงถึงทำสวนถามก่อน
คิดยังไงถึงทำสวน เป็นคนชอบต้นไม้ค่ะชอบต้นไม้แล้วก็สะสมต้นไม้ไว้ดีนะคะ ก็สะสมมาเรื่อยๆแล้วก็
เจ้าของสวน
ดู YouTube แต่บังเอิญไปเจอแม่พิน แรงบันดาลใจหลักๆเลยคือแม่พินพาไป แล้วก็ไปแม่พินดีมากพา สอนวิธีปลูกวิธีสะสม แล้วก็แม่พินอาจจะเป็นคนเก็บไม้ที่ไม้สวยๆไว้เยอะมาก
นี่แหละลูกสาวยายพินนะ
แล้วก็มาปล่อยให้สะสมค่ะ
พามาดูจากที่เริ่มจากไม่มีเนาะ2 ปี
จากไม่มีใช่ค่ะ2 ปีจะเข้า2 ปีแล้ว แล้วก็ผ่าทำเองขยายพันธุ์เอง จนมามีเก็บ
มีทุกเก็บทุกอย่าง
บ้างใช่ค่ะ เก็บทุกอย่าง
เนี่ย จากลงทุนหลัก เงินทุนหลักพันเนาะต้อมเนาะที่ไปหาแม่เนาะ
ใช่ค่ะ หลักพัน
หลักพันจนเดี๋ยวนี้มีไม้ ถ้าขายหมดก็ได้เงินเยอะแต่ถามว่าตอนนี้มีเงินเก็บเยอะไหม
ก็มันถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะค่ะ แต่คือมันเป็นเงินหมุนขายได้ซื้อใหม่ มันเป็นการซื้อมาขายไปแล้วก็ซื้อใหม่ แล้วก็มาเก็บใหม่สะสมใหม่ค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจมาซื้อได้เลยนะส่วนนี้แม่ค้าใจดี
ขอบคุณค่ะ
สวยแล้วน่ารักด้วยมาบอกพี่กัน บอกสวน
ละส่วนอยู่ที่เกาะแก้วนะคะตำบลคลองอาจางอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ หรือว่าจะโทรมาเบอร์ 0643598259 ก็ได้ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ต้อง
ใจดีมีแถมแจกกันครั้งแรกเลยแจกรอยยิ้มก่อนเลยไหมคะอโลก็มีนะเยอะนะจะเพราะเนี่ยดูห่างๆก็ได้แต่บอนมีบอนสีมีเยอะกว่านี้นะจ๊ะแต่ว่าอยู่ที่ร้านจ้ะอันนี้ยายพินบุกมาถึงสวนจ้ะอันนั้นอะไรอะต้อมใบด่างนั่นอะ
จ้ะ อัน
โหระด่างใช่ไหม
<coughs> โหราค่ะใช่ โหราด่างตัวนี้ได้มาเกือบ2
อ๋อ
ปีแล้วค่ะ เป็นไม้ที่เลี้ยงยาก
ละ ละ
สำหรับสวนต้อมนะ
ละ
พอรู้สึกว่ามันโตช้าแล้วให้หน่อช้ามันไม่เหมือนบอนกระดาษ
อ๋อ
หน่อจะไม่ค่อยมี
แล้วถ้าเกิดมีคนอยากทำอยากมาขอแบ่งขออะไรเงี้ยได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ ยินดีต้อนรับเลยราคาไม่สูง
โอ้โห ราคาไม่สูง
ระวังระวัง
โหดูต้นไม้เขาขึ้นให้เกลื่อนหมดเงินทองให้เกลื่อนหมดเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋า ยิ่งตัดยิ่งได้เนาะ
ใช่ค่ะ ยิ่งตัดยิ่งได้ยิ่งแตก
ได้กำไรเยอะไหมถามจริงปวดบ่อยช่วงเวลาปีกว่าๆเนี่ย
ถ้านับรวมไม้ด่างแล้วน่าจะแสน
ในขี้โม้ละแสนนะเธอ
แสนจริงๆค่ะ อันนี้เงินลงเรือนก็เงินที่ขายบอน
เหลือเงินเก็บ
ขายบอนขายไว้ได้ไม้ด่างได้แล้วก็เก็บใหม่
ที่
แต่คือมันรวมๆกันค่ะ ช่วงราคาสูงก็ยังพอขายได้อยู่ เพราะว่ารับมาขายไป
ที่แสนนึงนี่เหลือเก็บและเหลือไม้อีกต่างหาก ปีเดียวนะจ๊ะปีกว่าๆนิดหน่อยเนาะ
ก็คือ มันไม่เห็นเป็นตัวแต่คือถ้าถามว่ามันได้ไหมก็คือได้เพราะว่า
ใช้เวลาวันละกี่ชั่วโมงทำ
ถ้าตอนเช้าก็ตื่นตี 4มาเข้าสวนก่อนช่วงตอนเช้าแล้วก็2 โมงครึ่งไปทำงาน แล้วก็4 โมง 4 โมงครึ่งกลับมาก็เข้าสวนต่อค่ะ
ฟังนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าปีกว่าๆมีเงินเก็บ100,000แล้วก็ดูต้นไม้ที่เหลือแล้วมีที่ร้านอีกนะ ใช้เวลาแค่ช่วงจากว่างงานนะสำหรับเพื่อนๆยายพินหรือว่าลูกหลานหรือ พี่น้องยายพินญาติญาติแฟนคลับทั้งหลายนะถ้าใครอยากทำฟังนะจ๊ะแรงบันดาลใจเลย จากไม่มีอะไรลงทุนหลักพันได้เหลือเงินเก็บเป็นแสน และทำโรงเรือนอีก และมีไม้เก็บอีกไม่ต้องยิ้ม <laughs> ยังจำวันแรกที่ลูกสาวไปหาเลย อยากทำแต่หนูยังทุนน้อย แต่ตอนนี้โอ้โห
แต่ช่วงนั้นทุนน้อยจริงๆค่ะ
อันนี้
เป็นเงินเดือนเงินเดือนมาก็ต้องรีบไปหาแม่ก่อนบอกว่าแม่ขอไม้ก่อน
นั่นแหละ อันนี้อะไรอ่ะตอมลูกไม้เหรอ อย่างก็ไม้มีชื่ออ่ะ
อันไหน อันนี้เหรอคะ
อันนี้บอลกราบอ่ะ
มาจากที่สวนแม่เลยค่ะ
ว่าไป
จริงค่ะ เพราะว่าไม้ส่วนมากหลัก ๆ เนี่ยจะมาจากสวนแม่
เฮ้ยต้อมมา
อันนี้น่าจะเป็นน่าจะ
อย่างก็บอลมีชื่อ
มาตั้งแต่
รุ่นแรกปีที่แล้ว
ใช่
โอ้โห
แล้วก็เก็บสะสมมา แล้วก็ค่ะ
เหมือนไอ้เนี่ย อะไรเราวะที่บ้านนะมีอยู่ต้นหนึ่ง
แต่ส่วนมากต้องจะเก็บบอนด้วยความชอบมากกว่าค่ะ ชื่อจะไม่ค่อยสนใจ
อ๋อ อย่างน้อยๆขายเราก็ได้ตังค์อ่ะ แล้วพวกใบกัมปูนี่เราก็หาเองได้
ใช่ ใช่ค่ะแต่ใบก้ามปูพอแถวเนี้ยจะซื้อยกกระสอบมาเลย
อย่างนี้ นะ
ใช่
พูดถึงว่าเราก็ช่วยกันพี่น้องลูกหลาน ก็ยังทำให้คนในบ้านเรามีครอบครัวมีงานเสริมช่วยกันได้อีกเนาะเนี่ยสำหรับคนที่ไม่รู้จะทำอะไรนะจ๊ะเนี่ย มาดูได้บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้โห เห็นความก้าวหน้าเลยทีแรกที่ต้อมถ่ายทีแรกมีตู้อยู่หน่อยเดียวไม่มีอโล
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเริ่มขยายใหม่อีกค่ะ
ได้เงินทุกวัน
พอได้ค่ะ มันก็จะมีลูก เด็กน้อยที่ชอบก็จะทักมาหาวันนี้ก็ทักมาบอกว่าจะไปดูไม้ที่ร้านค่ะ
ฝากร้านได้บอกเบอร์โทรอีกทีเดี๋ยวจำไม่ได้
เบอร์โทรนะคะ 0643598259 เป็นเส้นหลักสระบุรีหล่มสักนะคะ ถ้าสนใจก็ผ่านไปผ่านมา
นั่นนะ
อยู่ตรงข้าม โรงเรียนเกาะแก้วนะคะ โทรมาได้เลย โทรมาก่อนก็ได้ค่ะ
โอ้ไม้ต้อมสวยเยอะ ถ้าอย่างนี้ต้อมขายราคาแพงไหมบอกเขาก่อนเผื่อมีใครอยาก
ราคาถ้าจะเริ่มต้นก็100ค่ะ หลักร้อยขึ้นเพราะว่าเป็นไม้มีหัวแล้วนะคะ
โอ้
100เริ่มต้นที่ 100
ไอตัวเนี้ยมันไก่อะไร
ไก่ค่ะ
ไก่อะไร
ไก่ นี่ <laughs> ต้องจำชื่อไม่ได้เลย
ต้อมจำชื่อไม่ได้เลยต้อมเอาไม้นี้มา
เพราะว่าส่วน
อินนี้
มากก็จะ อันนี้เป็นไม้นอก
เนี่ย ไม้นอกชื่ออะไรน่าสวยนะ
จำชื่อไม่ได้ เพราะว่าต้องมาเป็นลังยกลังมา
เหรอแต่ไม่ใช่พวกชุด
ใช่ค่ะ
บอลจีนน่ะเหรอ ไม่ใช่
ไม่น่าใช่ค่ะ
อีเนี้ยเหมือน อีนี่ไก่อะไร บอนต้อมสวยนะเนี่ย
ใช่ค่ะส่วนมากก็จะเก็บแบบว่าลืมป้ายชื่อหายอะไรหายก็ไม่ได้ตามหาเก็บอย่างเดียว
เฮ้ยเดี๋ยววิธี ขยายพันธุ์ให้ดูได้
เดี๋ยวนะคะ อันนี้แม่อันนี้แล้วใช่ไหมแป๊บนึงนะคะ
อันนี้เขาจะมีวิธีกรีดตาให้ดูอีกขยายพันธุ์อีกแบบที่ยายพินไม่เคยทำมาเดี๋ยว มาไปถ่ายตรงนั้นก็ได้ต้อมไหนกรีดตาแบบไหนยายพินไม่เคยทำนะ อันนี้คืออีกอย่างหนึ่งขอโทษนะครับ เพราะว่าอยากได้บอนนอกอยู่ที่บะหาจะหาเล่นอยู่ เพราะมันแข็งแรง
อันนี้ต้นจะเรียกว่าเป็นวิธีการกรีดตานะคะก็จะมันเป็นบอนหัวเก่าแล้วแหละเพราะว่าพื้นที่เราก็น้อยแล้วการดูแลถ้ามันยากก็ที่สวนต้นจะทำแบบนี้
เนี่ย ขยายพันธุ์ไวใช่ไหม
มันแตกหน่อการแตกหน่อแต่ละครั้งอะค่ะหน่อมันจะใหญ่มาก
เหรอ
ก็จะดูหัว ถ้าเห็นหัวปุ๊บก็จะกรีดมาอย่างนี้นะคะ ก็กรีดให้มันขาดเลยนะคะ
อ๋อขาดจากหัวให้ขาดจากกันเลย
ใช่ แล้วก็อย่างหัวหนึ่งอ่ะมันมีสี่มันกลมอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะยอด
อันเนี้ย ไป
ซองมันเนี่ยไม่เป็นไร เสร็จแล้วก็กรีดแบบนี้ แล้วก็กรีดแบบนี้
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ดินเนี่ยดินเดิมนะคะ อ้วนตักดินมาให้หน่อย
มีผู้ช่วยอ่ะ
เสร็จแล้วก็ปิดมันไว้เหมือนเดิม
อ๋อ
ว่าไปดูยกกระถางตรงอันนั้นมันจะมีกระถางที่มันแตกลูกออกมา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
น่าตรงทางเดิน
อ้าวแล้วไปตอนผักหวานที่ไหนขายผักหวานอ่ะ
ผักหวานต้มพอเมล็ดค่ะซื้อเมล็ดมา
อ๋อ
ล้างเองแล้วก็เพาะเองด้านหน้าก็จะมีเลี้ยงไส้เดือน
เดี๋ยวไปดูงานเดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่ง
ที่มันแตกหน่อ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
ทำทุกอย่าง ขยันจริงอ่ะ ขยันจริงขยันจริงแล้วทำได้ทำได้แล้วรวยด้วยอ่ะทำได้แล้วรวยด้วย
อันนี้ค่ะแม่
ไหน
เนี่ยมันก็จะแตกหน่อขึ้นมาแบบนี้
อ๋อมันแตกขนาดนี้นานไหมเนี่ยจากนั้นมา
ไม่นานค่ะประมาณไม่ถึงเดือน 2-3 อาทิตย์ก็เริ่มแตกเพราะว่าชิ้นตาที่มันแตกเนี่ยค่ะที่มันกรีดออกเนี่ย มันไม่มีปลายใบเพื่อที่จะ
อ่า
สังเคราะห์แสง
อ๋อ
มันก็จะเร่งหน่อที่รอยกรีดเนี่ยออกมาใหม่ แล้วหน่อจะสวยมากค่ะ
โห เนี่ย
โตไวหน่อไว
รุ่นเนี้ยที่ว่าจะนั่นอ่ะโคตรสวยเลย
ใช่อันนี้ก็ไม้ที่สวนแม่มา
นั่นเนี่ยไปเดี๋ยวพาไปดูฟาร์มเลี้ยงความไส้เดือนแต่วิธีตการไอ้นี่ตาแบบนี้ก็ไวเนาะโหยนี้
ไวค่ะแม่
แล้วเลมอนทำไมออกขนาดนี้
เยอะมากเลย
ตอนนี้ราคามันถูกเนาะแต่ก็
ที่สวนจะ เอามาแล้วเราซื้อให้แล้วกาแฟ
ไปเดี๋ยวขอไปดูฟาร์มไส้เดือนหน่อยนะ
ได้ค่ะ
เนี่ยกอลิมาดูไหม นี่ ของจริงอันนี้ของจริงเลย ไส้เดือนก็ออกไม่ทัน
ไส้เดือนก็พอได้ขายค่ะได้ส่งสวนกัญชา กับ
อ๋อ
สวน
โหเลี้ยงแปลงแบบนี้เลย
ใช่เพราะว่าการ
เคยเห็น
เลี้ยงแปลแบบนี้มันเป็นตัวไส้เดือนอ่ะมันกินได้ไวค่ะอันนี้คือ
อ๋อ
ดินที่มันกินเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
นี่อย่างเงี้ยครับที่เป็น
แล้วอย่างนั้นขายได้แล้ว
ใช่อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็คือขี้มันที่มันเป็น
รอ
เม็ดอะค่ะแล้วก็รอ
อ๋อ
<coughs> รอ
เอาไปร่อนอีกทีนึงแล้วก็อัดใส่ถุงจ้ะ
อ๋อ เงินล้วน
ใส่ถุงจะเป็นแบบนี้
ใช่
ๆเงินล้วนๆเลยจริงๆถ้าแบบเนี้ย
นี่ครับพอร่อนแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ
โอ้โหนี่รอส่ง
ใช่ค่ะอันนี้เนาะ เมื่อ
ขายยังไงราคา
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ สวนกระท่อมมาเอา300ถุง
ลุงเท่าไหร่
300 กิโลถุงละ15 บาทค่ะถ้าซื้อหลักร้อยขึ้นไปจ้ะแต่ถ้าซื้อยกกระสอบกระสอบละ30
โห
โลจะอยู่ที่โลละ12 บาท ค่ะ ตกประมาณ350
เพื่อนๆยายพินมาได้ลองดูได้เลยได้เงินจริงเห็นจริงอ้าวแล้วเขาบอกว่าที่ไปดูงานที่นั้นเขาบอกว่าถ้าไม่ปิดแล้วตัวมันหายไง
ใช่ค่ะ อันนี้คือตัวไส้เดือน ถ้าไม่ปิดแล้วตัวมันหายใช่ค่ะตัวไส้เดือนมันจะชอบความ
หนี
ชอบแสงไม่แสงไม่เยอะค่ะ
แสงลำไร
แสงลำไร
อ๋ออีนั่นเห็นเขาแต่เอาพลาสติกปิดหมดเลยโหตัวล้วนๆ
ใช่ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นตัว
ตัวก็ขาย
ใช่ค่ะ
มีขายพร้อม
ตัวกิโลละ600 บาทค่ะแม่ส่วนมากก็จะเป็น ส่วนที่อยากเลี้ยงกับนักตกปลา
อ๋อ
นักตกปลาก็จะมาซื้อทีละ100 200อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ขายเป็นชุดก็ขายค่ะ250 บาท
นี่ครับพอร่อนเสร็จแล้วพอร่อนเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้
ไม่ อ๋อโชะเดี๋ยวหมายความว่าอ๋อ
ภูมิปัญญา
<laughs> อะไรนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านในนิดยังทุนน้อยอยู่
ใช่แม่ระวังล้มนะคะใช่ค่ะ
อ๋อถ้านั่นก็ต้องซื้อเครื่องร่อนถ้าอย่างนี้ไม่ต้องซื้ออะเนาะร่อนได้เลย
ใช่ เพราะว่าอันนี้ก็ร่อนทีนึงก็20-30กระมังก็ใช้ตะแกรงเนี่ยได้
กะละมังเยอะไหมกะละมังหนึ่งจะได้ประมาณเท่าไหร่
กระมังนึงน่าจะอยู่ประมาณ4-5 กิโลค่ะ
ก็โหก็ได้50 บาทแล้วกะละมังหนึ่งขั้นต่ำเลี้ยงเดือนหนึ่ง
ใช่ เลี้ยง15 วันเก็บมูลทีค่ะ
นี่แหละมันน่าไหมเดี๋ยวพายายพินพาดูพุทธรักษาอะไรมีทุกอย่างนะเพื่อนๆถ้าอยากได้มากันเลยนะจ๊ะอ๋อเมื่อกี้ยายพินผ่านเส้นนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่อันเนี้ยมาเข้ามาบ้านต้อมได้ค่ะแม่
เนี่ยครับ
อ๋อ
แต่ GPS มันไม่ถึง
มันไม่ถึง
ฟลอริดาค่ะ
กอริด้า
นึกถึงราคาตอนแพงตอนเก็บมาราคา2,500ที่กำแพงแสนอะ ที่ของมันออกเหมือนอันนั้นนะคะ
อ๋อ นั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้
ต้นชมพูพันทิพย์อันนี้ปลูก4
ขยันนะ
ปี
ขยันนะเนี่ยเรา
จะออกปีที่สอง
ขยันนะเนี่ยเราเนี่ย ขยันนะเนี่ย
แม่กินกาแฟ สดไหมคะ
กินทุกอย่าง
แม่ไปต้มกาแฟแม่นะ
ทำเองเหรอ
ต้มเองค่ะ เอาหม้อมาต้มนี่ก็ได้
แย่มา
ใส่น้ำตาลไหมครับ
ใส่นิดหน่อย
เอาหม้อมาต้มนี่ก็ได้อ้วน
มาเลยกาแฟสดคั่วเองนะ
ไม่ค่ะเป็นกาแฟของ ดอยช้าง
อ๋อ
ที่ขายปั๊มเชลอ่ะแม่มันหอม
อ๋อ แล้วทำไม ไม่อันนี้เขาเลี้ยงกาแฟต้มกาแฟเลี้ยงไงมันน่ารักจริงนะเนี่ย ให้เขาท่านะ หอมจริงนะเนี่ยกาแฟ
มีดอกกัญชาด้วยนะครับ
ใส่มาในเนี้ย
ไม่ใส่ครับ
อ๋อนึกว่าใส่
แต่ถ้าเกิดว่าใส่ก็คือแบบว่าทำชงแบบ ว่าเป็นน้ำชานะครับ
อ๋อเพราะว่าไอ้ตัวนั้นนะกินแล้วเดี๋ยวจะแพ้ไม่ใช่อะไรหรอกช่วงนั้นคนเขาบอกกินข้าวไม่ได้ให้เอามากินโอ้
ชง
นอน ไม่รู้สาเหตุของตัวเจ้าของเป็นอะไรขี้เกียจนอนจังเลย
ไม่อะแม่
เจอสมุนไพรไทยเข้าไป
แม่เอาไหมมีนะ
ไม่เอาจ้า
มันจะไม่เหมือนกันครับ
แต่หลับสบายมากเลยว่าอยู่ว่าทำไมถึงแม่
ผอมเยอะ
น้ำหนัก
เนี่ยถ้าต้มแยกต้มก็ได้เป็นเงินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้อยากทำเป็นไม้กอแล้วก็ทำทางเดิน
ทำทางเดิน
อันนี้จะเป็นนารายณ์เรืองภพนะแม่
นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
มันเงินทั้งนั้นแหละลูก ดอกกระเจียวก็เยอะมีทุกสีเลย
นาก็ที่บ้าน
ดอกกระเจียวเพิ่งมาลงไว้เหรอ
นาที่บ้านแม่
ดอกกัญชา น้ำดอกกัญชา
หอมเดี๋ยวนะ กินกาแฟก่อนแล้วก็ไปต่อวันนี้ยายพินจะไปเที่ยวไอ้นี่ อะไรนะงานประกวดบอลที่
ที่เพชรบูรณ์ใช่ไหม
เพชรบูรณ์ จ้ะ
ประกวดที่ไหนนะแม่อบตใช่ไหมคะ
หน้าอบจ.กินกาแฟก่อนแล้วไปต่อยังไงเดี๋ยวยายพินก็จบคลิปนี้ก่อนฝากน้องสวยๆนะเพื่อนๆยายพินนะจ๊ะอย่าลืมมานะจ๊ะมาดูงานกันได้ใครอยากทำแบบนี้มาดูงานได้มาจะซื้อหรือไม่ซื้อน้องยินดีต้อนรับทุกคนจ้ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
แต่ขอบอกยายพิน confirm น่ารักมากบ้านเนี้ย
โทรมาหาได้เลย
โทรมาหาได้เลย และถามว่าได้กำไรจริงไหมจริง
จริงค่ะต้นไม้ส่วนมากต้นไม้ต้นหนึ่ง อย่างยกตัวอย่างบอนเนี่ยหนึ่งต้นก็สามารถแตกสัก4-5 ต้นก็คือกำไรแล้วซื้อมา100อ่ะเต็มที่200แตกห้าต้น
ได้ 1,000เลย
ห้าห้า 25 250คิดถ้า200ก็ได้1,000ใช่กำไรเห็นเห็นแต่ใจเราต้องรัก
ต้องรักด้วยอย่างที่บอกอะซื้อ10ขาย7เก็บ 3ตอนนี้เต็ม
รักก่อนใช่ค่ะ ใช่ สมมุติว่ามันลดลงราคาเหลือ50 บาทก็ห้าต้นขายห้าต้นก็ยังได้กำไร ยังได้ทุนคืน
ใช่
อนาคตก็จะอันนี้ได้แหละ ถ้าใจรักอะไรก็ไปได้ค่ะ
อันเนี้ย ต้อมบอกเหลือเงิน100,000แต่ไม่ยอมบอกนะเหลือที่ดินเหลือรถ ปีกว่าๆทำได้ และแค่ใช้เวลาช่วงเวลาจากว่างงานนะจ๊ะว่างงานทำงานประจำแล้วก็อันนี้มันไอ้นี่หรือเปล่าอะไรนะเดี๋ยวก่อน แนนซี่ใช่ไหม
แนนซี่
แนนซี่แล้วออกหน่อเป็นว่าเล่นเลยเก็บไม่ทันเลย เห็นวางสมอสแมอย่างเงี้ยเป็นเงินทางนั้นนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าขุดออกมาใส่กระถางเปลี่ยนดินปุ๊บก็งามแล้ว ใช่ไหมล่ะ ดูอยู่อย่างเงี้ยว่าไม่งามนะพอใส่กระถางปุ๊บ
เออไอ้ตัวเนี้ยมันยังบดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
งาม ยังไงยายพินขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะจ๊ะ